สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงก็จะพาทุกท่านมาชมฟักทองแต่ละสายพันธุ์นะคะ แล้วก็แต่ละรูปทรงนะคะเดี๋ยวจะให้ดูสายพันธุ์แรกก่อนนะคะ ก็คือบัตเตอร์นัทนะคะบัตเตอร์นัทดัมเบลค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่ทรงชมพู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไข่เน่านะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะเป็นไข่เน่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไขมันนะคะ ที่หนิงเคย อัดคลิปไปแล้วนะคะ ไขมันริมผัวนี่นะคะ นี่ค่ะแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะรูปทรงลวดลายแตกต่างกันไปนะคะ มีเล็กมีใหญ่นะคะ สายพันธุ์นี้นะคะจากที่หนิงได้ลองชิมแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวจะมา อธิบายให้ฟังว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ เนื้อของเขาก็จะติดหวานนะคะฟักทองทุกสายพันธุ์ที่หนิงปลูกเนี่ยคือจะเน้นให้มีรสชาติติดหวานนะคะ จะไม่ได้แบบหวานจ๋ามากนะคะ แต่คือให้มีติดหวานมันหนึบนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นเนื้อละเอียดนะคะ เนื้อไม่เป็นเส้น จะเห็นว่าผิวของเขาเนี่ยสวยนะคะ เปลือกบางนะคะ เนื้อไม่เละนะคะ สามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ติดหวานทุกสายพันธุ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวหนิงจะมาผ่าไข่ชมพู่ให้ดูกันนะคะ ดูเนื้อด้านในไปพร้อมๆกันค่ะ ว้าว ดูสีของเขาสิคะ สีส้มแบบส้มเหมือนไข่เป็ดเลยอะค่ะ ไข่แดงไข่เป็ด นี่นะคะ เนื้อช่วงบนเขาจะตันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือไข่เน่าค่ะ ลูกใหญ่ๆพูหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะเอ้ย เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ โอ้เนื้อหนามากเลยนะคะ สีสวย นี่ค่ะ ไข่เน่านะคะ เนื้อหนามากค่ะ สีสวยค่ะ มาค่ะต่อไปนะคะ ไข่เน่าลูกใหญ่ของเรานะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าไปพร้อมๆกัน โอเคค่ะ เริ่มแล้วนะคะ แทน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  โหเม็ดกองเลยนะคะ ว้าวมาดูเนื้อใกล้ๆค่ะ สีสวยมากนะคะ แบบ กลีบของเขาเนี่ยยาวๆเลยค่ะเนี่ยค่ะกลีบใหญ่ๆยาวๆเลย ว้าว สวยค่ะเนื้อสวยมากนะคะสายพันธุ์นี้นะคะไข่เน่าค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะฟักทองสายพันธุ์ดีแล้วกินอร่อยนะคะติดต่อสั่งซื้อกับหนิงได้เลยค่ะที่เบอร์ 0923926598 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสายพันธุ์ฟักทองแปลกๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ